ดูเหมือนว่าในเรื่องของปัญหาการลักลอบข้ามแดนนะคะท่านผู้ชมจะค่อนข้างหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งทางนี้ทหารพรานกองกำลังบูรพาได้สกัดจับชาวกัมพูชาเก้าคนลอบข้ามแดนผ่านช่องทางธรรมชาติโดยหวังว่าจะกลับมาทำงานในไทยหลังจากที่เผชิญกับความยากลำบากที่บ้านเกิดค่ะโดยทั้งหมดเนี่ยนะคะยอมจ่ายหัวละ หกพัน บาทค่ะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไปไม่ถึงจุดหมายนะคะถูกจับได้พร้อมกับเด็กหญิงวัย สิบเจ็ด ปีก่อนที่จะถูกส่งดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ กองกำลังบูรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศและชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ สิบสอง ร้อยทพหนึ่งสองศูนย์หกได้เข้าทำการจับกุมชาวกัมพูชา เก้า คนขณะที่กำลังลักลอบข้ามแดนผ่านช่องทางธรรมชาติบริเวณบ้านกุดหินอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว โดยในกลุ่มผู้ลักลอบเข้าเมืองในครั้งนี้นะคะประกอบไปด้วยชาย สี่ คนหญิง สี่ คนและเด็กหญิงวัย สิบเจ็ด ปีอีก หนึ่ง คนค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าทั้งหมดไม่มีเอกสารการเดินทางหรืออนุญาตเข้าเมืองอย่างถูกต้องตามกฎหมายเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดก็ให้การรับสารภาพว่าเคยทำงานอยู่ในประเทศไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครและจังหวัดชลบุรีแต่ก็ต้องเดินทางกลับประเทศกัมพูชาเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนื่องจากมาตรการควบคุมชายแดนของทั้งสองประเทศ แต่ทีนี้พอหลังกลับไปที่กัมพูชากลับไปบ้านเกิดเนี่ยก็ไปประสบกับปัญหาความยากจนไม่มีงานทำและขาดรายได้ จึงได้รับการติดต่อจากนายจ้างในไทยค่ะให้กลับมาทำงานอีกครั้งทำให้ทั้งหมดเนี่ยตัดสินใจติดต่อผู้นำพาโดยยอมจ่ายค่าใช้จ่ายคนละ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทเพื่อที่จะลักลอบเข้าประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย โดยผู้นำพาก็ได้พาทั้งหมดเดินเท้าลัดเลาะผ่านช่องทางธรรมชาติก่อนที่จะพาไปพักคอยในไร่อ้อยเพื่อที่จะรอรถมารับเข้าสู่ตอนในของประเทศไทย แต่ระหว่างที่กำลังเตรียมเคลื่อนย้ายค่ะทางเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนของร้อยทพหนึ่งสองศูนย์หกก็ได้ตรวจพบความเคลื่อนไหวจึงเข้าทำการตรวจสอบและจับกุมตัวเอาไว้ได้ขณะที่ผู้นำพาชาวกัมพูชาก็หลบหนีไปในความมืดนะคะ โดยภายหลังเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ลักลอบเข้าเมืองทั้งหมดส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใสเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วก็ผลักดันกลับประเทศค่ะ